เนี่ยที่มันเน่ามากในเรื่องคลองคลองปากน้ำไหมครับ คลองปากน้ำเนี่ยที่มันดำปีแล้วเน่าแล้วปลาเปิดไม่มีเนี่ย เราสามารถ ทำให้กลับมาเป็นคลองธรรมชาติปล่อยปลาได้เลี้ยงปลาได้แล้วไม่มีกลิ่นเหม็น นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเวลาพูดเนี่ยใครๆก็บอกว่าเฮ้ย ม้วนหรือเปล่าเบื้องต้นผมได้ไปทดสอบให้สทเอ นะครับได้ดูด้วยการไปตักน้ำในคลองปั๊มกิเลนขึ้นมาแล้วก็กวนใส่ถังแล้วใส่ผลิตภัณฑ์ลงไปใช้เวลาประมาณไม่เกินห้านาทีมั้งพี่พี่พี่ห้านาทีกลิ่นก็หายเหม็นแล้วผมก็ให้เอาน้ำกลับไปบ้านผมปรากฏว่าไปถึงที่บ้านปุ๊บเนี่ยน้ำก็ตกตะกอนใส มาถึงวันนี้ก็ยังไม่เหม็นถูกไหมฮะ ทีเดียวแต่ทีนี้สทเอบอกอากาศกองเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็อยากให้ผมมาทำให้ดูที่เทศบาล แล้วถ้าทำได้จริง ส่วนจะบูรณาการเอาไปใช้ยังไงเดี๋ยวให้ว่ากันเบื้องต้นผมอยากกราบเรียนอย่างนี้ครับน้ำเน่าน้ำเสียเนี่ยนะครับมันเกิดจากว่า ปฏิกูลที่มนุษย์ทิ้งลงมากับน้ำเนี่ยครับลงไปในคลอง แล้วมีแบคทีเรียในธรรมชาติเนี่ยครับไปกิน แบคทีเรียเนี่ยกินปฏิกูลทั้งหลายแล้วโดยธรรมชาติแบคทีเรียจะถ่ายออกมาเป็นกรด น้ำเสียทุกอย่างนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือน้ำนั้นมีฤทธิ์เป็นกรด สัตว์ธรรมชาติเช่นปลาพวกนี้พืชธรรมชาติเนี่ยจะอยู่ไม่ได้และที่ขึ้นผุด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 นั่นก็คือไอกรดนะครับเป็นไอกรดดังนั้นกระบวนการของผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยนะฮะจะมีผลิตภัณฑ์ เราชื่อว่า Super Powder นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตขึ้น วัตถุดิบผลิตขึ้นที่รัสเซียและญี่ปุ่น แต่มาทำให้สำเร็จรูปเป็นผลิตภัณฑ์โดยเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทผมเอง นะครับมีเจ้าเดียว นะครับที่มีอยู่ในเวลานี้ผลิตภัณฑ์นี้ประกอบไปด้วยเอนไซม์ เอนไซม์ไม่ทราบหลายท่านรู้จักเอนไซม์หรือเปล่าไม่ทราบนะเอนไซม์ก็คือกระบวนการย่อยโดยธรรมชาตินะครับเอนไซม์มีหลักๆก็คือมีไลเปสก็คือย่อยแป้งไอ้ย่อยไขมันนะครับ อะไมเลสแป้งและน้ำตาลโปรตีเอสก็โปรตีนเซลลูเลสก็ย่อยเซลล์พืชและยูเรเนสก็ย่อยเกลือ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเอาออกแบบมาเพื่อช่วยธรรมชาติ นะครับให้ย่อยออกไปเสร็จแล้วปุ๊บในเวลาเดียวกันเราตัดต้นตอของน้ำเน่าน้ำเสียด้วยการมี methylene salt แล้วก็ iron salt แล้วก็ zinc salt ก็คือเกลือของเหล็กเกลือของสังกะสี นะครับใส่ลงไปทำให้ฆ่าเชื้อโดยฉับพลันทันทีเพราะฉะนั้นวงจรถ้าเราสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียธรรมชาติได้ น้ำเน่าก็จะไม่เกิด วันนี้เดี๋ยวเชิงวิชาการนะครับในเอกสารมีอยู่แต่ผมว่ามาสู่การสาธิตเร็วกว่าดีกว่าเบื้องต้นวันนี้เราเตรียมผลิตภัณฑ์ไปเตรียมปัญหานี้มาสองส่วนในถังดำนี่คือน้ำในคลองถูกไหมฮะ ทางเจ้าที่ตัดเองตักเองนะไม่ใช่เกี่ยวกับผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเอาน้ำเนี่ย เชิญคุณพี่เทลงไปในนี้ อยากดมไหมครับว่าเหม็นแค่ไหน
ได้กลิ่นแล้ว
อ๋อครับได้กลิ่นนะครับ
ได้กลิ่นแล้วสอง
นะครับ
เมื่อกี้ เออ
โอ้โห ครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องเอาลงหมดคุณพี่เดี๋ยวมันตกตะกอนช้า อ่ะอีกอันนึง วางโต๊ะ
คืนนี้มันอยู่ข้างหลังนะผมนะ
อันนี้เป็นน้ำในคลองพร้อมขี้เลนนะครับ ไม่ต้องกลัวกระชอกเอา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 เฉพาะนะพอแล้วเลนพอโอ้โหตาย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 
เดี๋ยวมันจะมีแต่เลนแล้วไม่
เออมันจะไม่ไม่เป็นไรตกตะกอนเดี๋ยวก็ มันไม่มีน้ำมันมีแต่เลนอ่ะ เอ่อ รบกวนนะครับดูดีกว่าว่ามันมีกลิ่นแค่ไหน พิสูจน์ก่อนนะครับ
โอ้จมูกดีจังใกล้หน่อยดิใกล้หน่อย
เชิญเลยครับ ได้กลิ่นนะได้กลิ่นแล้วเอาเอาถังสองใบนี้เอาไปก่อนเพราะเดี๋ยวเวลากลิ่นถังสองใบนี้มันจะเข้ามา
ไหนไม่รู้เปลี่ยนจากไหน
เอ่อ สมเกียรติ
ฮัลโหล
มีอะไรกวนไหม
เชิญเชิญมาชมหน่อย
โอเคโอเค แมลงวันไม่มีน้ำเน่าไม่มี อันนี้จะทางเทศบาลเตรียมนะครับผมไม่ได้เป็นคนเตรียมมา เอาพอพอพอยกถุงนี้ไป ยกถุงไปเลยข้างล่าง
ปากยังครบ
ผมไม่ต้องเข้าไปดมใกล้ๆนะฮะ
พอได้กลิ่นไหมครับ
ไอไอโซ่คุณยังไม่ผ่าน พิสูจน์ ยอด ปล่อยให้น้ำขยะ เหม็นขนาดนี้ไอ
อะไร น้ำขยะมันไม่เหม็นนี่มัน
นี่นะฮะ
พูดอย่างนี้ตลอดมีเครื่องไอ้โซ่ไม่ไหว ฉีดพ่นไป น้ำจากขยะมันจะพ่นมา มันจะเหนียวเลยนะ บีบบีบจากรถขยะ
นึกว่าน้ำบูดู
บีบเลย วันนี้วันที่กระทรวงอะไรได้
ฮะ อ่าฮะจริงอาจจะใช้น้อยกว่านี้แต่ผมในปฏิกิริยาก็จะไม่ต้องให้รอนานนะครับ นะครับไม่ต้องรอนาน
เดี๋ยวเจอสทเอ๋ก็พิสูจน์กินก่อนครับ
ผมพิสูจน์มันอยู่ที่แล้วไม่ต้องรอ ผมมารู้
อ๋อไม่น่านั่งหรอก
ผมรอมาก่อนแล้ว ปุ้ยปุ้ยเดี๋ยวเอาเอาเนี่ยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องล้างไอ้ที่ริม
หายแล้วค่ะ กลิ่นหายแล้ว
ยังยังยังไม่หาย อืมโลกมากมายมหาศาล
โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งลองใหม่นะอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอแป๊บนึง อย่าเพิ่งไปสูบกลิ่นมาส่ง
พี่สมเกียรติคะ
ไปก่อนเทลง
รบกวนเอาน้ำให้พี่เขาหน่อยอะค่ะน้ำ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ไปเก็บมา
ไม่เอาไม่เอาน้ำคนอะไรจริงๆ
นี่น้ำโคลนจริงๆฮะเอาเอามาจากอันนี้อันนี้เอามาจากเจ้าที่เอามา
คลองครับคลอง
อ๋อ
แต่คลองตะเข็บ แต่วันนี้วันนี้ฝนมันตกเลย
เดี๋ยวนี่อะไร
เลย
ปกติมันจะนั่นกันนี้
เออวันนี้ใสนะ
ผมเน้นให้ไปเอาซอยห้าเลยนะเขาบอกซอยห้ามันใสก็เป็นปัญหาอีก
ไม่เอาสิไม่เอาสิใสไม่เอา
ไม่เอา
ผมชิมมาแล้ว ถามเอผม ล่องเรือมาแล้ว ยิ่งกว่านี้
มันเหมือนกับอะไรน้ำอะไรนะใส่ลงไปแล้วมัน
ยังแค่นี้โอ้โหแม่งเป็นคลอง
ใส
เอ้ามาเดี๋ยวนี่
หายใจแทบไม่ออก
เร่งเร่งปฏิกิริยา
มานี่ มานี่มานี่กัน อะไรพี่ มาแล้วเนี่ย
มาดมกลิ่น
มานี่มานี่
โอ้เอวน้ำนี่ค่ะน้ำใสป่ะ
เราต้องมา
เนี่ยเดี๋ยวจะเลี้ยงปลาหมอสี
พอดีโชคดีอ่ะที่
ยังไม่ต้องกั้นหายใจนะครับ
ไม่ค่ะอันนี้น้ำมันอยู่ในคลองแล้วเราลงไปเนี่ยเราต้องตีน้ำไหม
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้อง
เราเห็นเขย่าแล้วเราต้องตีน้ำ
พอแล้วพอแล้วตกครับ
มันก็เป็น
เอ่อพี่ครับเมื่อกี้มัน
ใช่ต้องมี
ก่อกวนมากรบกวนพี่หน่อย
ต้องมีการไหลเวียน
ผมว่าเบาลงไปเยอะเลย
ลงไปเลย
ธรรมดานี่นะ
อะไรกินไม่มีเลยเหรอ
เดือน
ตอนนี้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ
ประมาณห้านาทีครับประมาณห้านาทีก็จะหาย
ประมาณเดือน
ที่ไกลๆ
ประมาณเดือน
เอ่อมีท่านไหนอยากจะพิสูจน์ไหมครับ
เดือนนึงว่าที่เท พอหลังจากที่ยามันหมดเชื้อเป็นอีก มันต้องมี
เอ่อ
เวียน
ท่านผอลองดูเลยครับอย่างเงี้ย จริงแค่นี้ก็รู้ครับไม่มี
จบ
ยัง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 เห็นอยู่
ยังเหม็นอยู่นะ
น้อยลงไหม
รบกวนรอพอนะครับ ตรงนี้น่าจะน่าจะเบาลงมาเยอะแล้วครับ แค่หนึ่งนาทีกว่าหาย
ขอห้านาทีก่อนได้ไหม
ครับแต่ตอนนี้ผมว่าขอ
นี่ไงถึงบอกว่าถ้าใส่ในคลองนี่เขาใส่เยอะ
อ๋อไม่ไม่เยอะไม่เยอะครับมันมีอัตราส่วนอยู่ฮะแต่นี้เราเราเร่งปฏิกิริยาเพราะตอนนี้เนี่ยมันปัญหาคือขี้โคลนล้วนๆนะครับมันไม่ใช่น้ำจริง เพราะถ้าน้ำจริงมันจะ
อ๋อเมื่อกี้เห็นเขย่าเขย่าบอกว่าเราต้องไปตีน้ำ
อ๋อไม่ใช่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 กระบวนการนี้คือกระบวนเวลาทำงานจริงเนี่ยเราฉีดลงมาในคลองปุ๊บเนี่ยนะฮะ แต่การก่อนทำงานเนี่ยเราจะต้องเอาตะกอนออก มีการขุดลอกคลองออก นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกระบวนการก็เหมือนการบำบัดน้ำเสียจากโรงงานบำบัดน้ำเสียธรรมดาเนี่ยครับก็ดึงน้ำก็คือเราฉีดน้ำลงไปก็บำบัดครบหกเดือนแล้วก็ดึงตะกอนขึ้นทีแบบนี้กระบวนการ
ให้เทนะเทนะจะปรับ
แล้วอย่างน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย คือกระบวนการเนี่ยเราจะทำ น้ำในคลองให้สะอาดก่อน ไม่มีกลิ่นไม่มีแล้วตรวจแล้ว บี โอ ดี ซี โอ ดี ผ่านเนี่ยนะครับเราถึงจะปล่อยลงแม่น้ำแล้วดึงน้ำใหม่เข้ามา ให้มันหมุนเวียนเพื่อให้เลี้ยงปลาได้ ครับปิดเลยครับครับครับ
เป็นประตูระบายน้ำเลย
เพื่อปลาคือเราบริหารจัดการน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยคลองในปิ่มน้ำตลอดเวลา เพื่อน้ำไอ้ดำๆเนี่ยจะไม่มีเลยเป้าหมายคือว่าถ้าเราทำงานเนี่ยพอเราทำตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะให้คลองนี้กลายเป็นคลองโบราณ ก็คือสีคลองธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงปลาได้แล้วคนก็สามารถพายเรือในคลองได้
น้ำน้ำ เป็นการระบายน้ำ
ได้ครับได้ครับเพราะไอ้นี่ทำงานแค่ยี่สิบชั่วโมง นะครับ อ่ะเชิญพี่เลยฮะตรงนี้
มันใน เมื่อกี้ตอนแรก
ไม่ฮะน้ำไหลก็ได้ครับ
น้ำมัน
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ พี่รบกวนลง คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้า อันนี้เดี๋ยวน้ำเนี่ยนะครับ บังเอิญเราไม่เห็นว่ามันจะตกตะกอนแต่นี้คุณเอ๋จะเอาน้ำที่เก็บไว้ในอะไรสักอย่างไว้เพื่อจะลดตกตะกอน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
คือคือบังเอิญตอนนี้น้ำเนี่ยมันมีแต่เลน ตอนนี้กลิ่นไม่มีแล้วเอารบกวนเชิญนะครับ
เดี๋ยวดูนี่แหละจังโอเคครับ
ครับก็นี่แค่ประมาณ สองสาม นาที ถ้าห้านาทีแล้วเนี่ยเชื้อโรคตายหมดแล้วกลิ่นก็จะหมด ครับ เอ่ออย่างนี้ครับ ถ้าน้ำเดิมเจ็ดชั่วโคตร